สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมก็ตามนั้นนะครับ ก็สกอร์ออกมานะครับ ผมก็คือมันจะมันผิดคาดไหม มันก็มันออกได้ สามหน้าอยู่แล้ว เกมนี้ก็คือเชลซีชนะเสมอ แล้วก็อาร์เซนอลชนะ แต่ พอลงไปเล่นแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์อาร์เซนอลคือวันเนี้ยมันมันพูดได้เต็มปากครับว่าแบบทีมเขาสมควรชนะนะครับ ถ้าถ้าเสมอเนี่ยคือเชลซีโชคดีดีกว่า อ่าต้องพูดอย่างนี้นะ ถ้าเสมอได้นะ แต่ว่า เออ เอาเป็นว่าฟังมุมดีแล้วกัน มุมมุมแย่ๆเนี่ยคือ ก็ยกให้ช่องอื่นเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขาเก่งเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว เขาเก่งเรื่องแบบวิพากษ์วิจารณ์ ดูดูเกมเฉพาะแค่แบบวิพากษ์วิจารณ์แค่ อ่า เห็นแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเกมที่ผ่านมาอะไรประมาณเนี้ยเขาเห็นเห็นแค่นั้นแต่เขาไม่ได้ดูแบบเชิงลึกอะไรเงี้ยนะครับ เรามาว่ากันจุดดีแล้วกันนะ นะครับผมในส่วนที่เชลซีนะเปิดบ้านก็แพ้อาร์เซนอลไป หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมก็เป็นประตูชัยของอาร์เซนอลนะใน ช่วงครึ่งหลังนะเป็น จังหวะเปิดมาแล้ว เชลซีคล้ายๆแบบเกมรับ แบบ คือไม่คิดอะว่าบอลจะมาอย่างนั้นแล้วแบบสกัดกันวืดกันไปหมดเลย แล้วก็ทำให้ เอดูอาร์เมนดี้เนี่ยตอนแรกเหมือนตั้งท่าจะรับแต่ว่าคือมันเสียจังหวะไปเองแล้ว ทิศทางบอลนะครับคือมันเหมือนจะเข้ากรอบเลยนะแต่กาเบรียลมากาเยสเนี่ยเขาใช้ความชัวร์เนี่ยคือถีบเข้าไปนะผมเสยเพดานเข้าไปเลยนะครับเพื่อ ให้มันเข้าจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่า ปล่อยให้บอลมันไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าอ่ะนะครับผมลูกเปิด เข้ามาของบุกาโยซาก้า จาก ลูกเตะมุมที่ ฝั่งขวาของตอนนั้นอาร์เซนอลครึ่งหลังบุกจากขวาไปซ้ายนะครับก็เป็นประตูชัยไปในเกมนี้นะครับผมส่วน มุมดีที่ว่านะครับผมนะที่ผมบอกไปก็คือ ครึ่งหลังอ่ะเอาเป็นว่าผมให้สอบผ่านเลยนะกับการรับมือนะการรับมือเกมรุกอ่ะ คือเห็นได้ชัดว่า ครึ่งหลังในอาร์เซนอลสร้างโอกาสจริงครับแต่ว่า เขาอาจจะยังไม่เฉียบคมพออะไรประมาณนี้นะแต่ว่า เกมรับเชลซีอ่ะช่วยกันดีกว่าคือใช้แบบช่วยกันได้ดีแล้ว ความกดดันที่อาร์เซนอลถาโถมเข้ามาคือบุกใส่มันคือเชลซีรับมือได้ดีอ่ะ ดีกว่าครึ่งหลังอ่ะนะครับผมครึ่งหลังมันเหมือนกับเชลซี จะพยายามเปลี่ยนเกมเล่นตัวเองคือ พยายามตั้งเกมแล้วบุกใส่อาร์เซนอลเลยแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยคือไอ้ครึ่งแรกเนี่ยคือเห็นได้ชัดว่าเชลซีตั้งรับเลยคือแบบ มีบุกบ้างแต่ โอกาสมันมีครับคือครึ่งแรกเนี่ยโอกาสมีจ่าๆมากกว่าครึ่งหลังครึ่งหลังเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเลยนะแต่ครึ่งแรกเนี่ย โอกาสจะจะมีครับก็คือลูกยิงลูกอ่าที่ไคฮาวเวิร์ตหลุดไปนะครับเปิดเสียเองนะครับแล้วก็ มีลุ้นจากจังหวะคือส่วนใหญ่ คนที่ได้บอลในครึ่งแรกเยอะมากก็คือไคฮาแวร์ตซ์แต่ว่า เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโอกาสทำประตูไม่ได้นะครับผมแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นน่ะเกมเป็นของอาร์เซนอลหมดเลยนะครับ คือจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คืออาร์เซนอลเพื่อพอเวลาได้ฟุตได้บอลนะครับในการครอบครองบอลพอได้บอลปุ๊บเขาคิดต่อได้เลยว่าเขาจะทำอะไรต่อส่วนเชลซีเนี่ยพอไปรุมแย่งได้สำเร็จปุ๊บกูยืนเฉยกูไม่รู้จะทำยังไงต่อกูคิดต่อเลยเฮ้ยทำไงต่อว่าเมอแป๊บนึง จนทำให้อาร์เซนอลวิ่งมาไล่แล้วบีบแล้วก็แย่งบอลได้กลับไปเฉยเลยอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นเลยนะครับคือเชลซี เหมือนกับว่า จิ๊กซอว์เพิ่งต่อ กับทีมที่เขาต่อจิ๊กซอว์มาเรียบร้อยแล้วสำหรับอาร์เซนอลคือเตรียมทีมคืออาร์เตต้า ล้มเหลวมาตลอดสองปีเลยแบบคือทำทีมเนี่ยมาตลอดสองปีลองผิดลองถูกทำนู่นทำนี่เสริมทัพคนนู้นคนนี้เติมเข้ามาจนได้ทีมของเขาในปีนี้จริงๆแล้ว ความโชคดีของเขาคือนักเตะไม่เจ็บไม่เจ็บด้วยนะคือทีมสภาพพร้อมอยู่ตลอดอะนะครับส่วนเชลซี นัดที่แล้วก็เสียหนึ่งคนนัดก่อนหน้านั้นก็เสียไปหนึ่งคนแบบเจ็บไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เกมเอซีมิลานเลยเจ็บเรื่อยๆครับลิเจมเบนชิเวลโฟฟาน่า ไล่กันไปเรื่อยๆเจ็บกันไปเจ็บกันไปเกมนี้ยังเลยลุ้นเลยว่าแบบ เฮ้ยจะมีใครเจ็บอีกหรือเปล่าแต่โชคดีที่ไม่มีใครเจ็บเพิ่มนะครับคือเชลซีเล่นไปเนี่ย เล่นไปแล้วก็ต้องดูไปว่าเฮ้ยนักเตะพร้อมหรือเปล่าวะนักเตะจะมีใครเจ็บเพิ่มหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยทุกทีเลย ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยทีมเขาสมบูรณ์อยู่แล้วเมื่อพอเขานำ หนึ่งศูนย์ สำหรับเชลนำนำเชลซี หนึ่งศูนย์ ในครึ่งหลังครับ เปลี่ยนเกมเลย พยายามครอบครองบอลให้กับตัวเองอยู่เยอะๆบีบให้เชลซีเล่นไงรู้ไหมครับพอเชลซีอยู่ด้านหลังปุ๊บ คิดอะไรไม่ออกส่งคืนหลังส่งปุ๊บป้ายมาโดนอาร์เซนอลบีบ วันอ่า man mark เลย man mark เสร็จปุ๊บทำอะไรเชลซีต้องเปิดบอลก็เสีย คือเป็นวิธีการของแมนซิตี้เลยที่เวลา เมื่อคู่ต่อสู้เขาครองบอลแล้วแมนซิตี้ทำอะไรคือบีบแล้วก็ปิดเส้นทางบอลไม่ให้ส่งกันง่าย นะครับก็เลยบีบให้คู่แข่งเนี่ย ได้แต่เปิดบอลได้อย่างเดียวเปิดไปข้างหน้าเปิดไปข้างหน้าเกมรับก็เก็บหมด นะครับคือวิธีกลยุทธ์แบบนี้เลยครับไปดูแมนซิตี้ได้เลยอาร์เซนอลเอามาใช้บอกแล้วนะครับว่าตั้งแต่ผมพูดไว้ก่อนเกมแล้ว อาร์เซนอลเนี่ยมันเหมือนถอดแบบจากแมนซิตี้เกือบจะเป๊ะทุกทุกส่วนเลยนะทุกทุกรูปแบบการเล่นนะแต่ติดตรงที่ว่าแมนซิตี้อาจจะมีความเฉียบขาดในพื้นที่สุดท้ายดีกว่าอะไรแบบเนี้ยกับการกับการเข้าทำจังหวะหนึ่งแล้วสองอ่ะแบบแล้วจบแล้วอ่า อ่าจบด้วยการยิงประตูอะไรเงี้ยคือแมนซิตี้ดูจะเฉียบขาดกว่าเล็กน้อยเหลื่อมกว่าเล็กน้อยแต่อาร์เซนอลเนี่ยการเข้าทำอะไรต่างๆสวยหมดเลยนะนะครับแล้วเล่นแบบ เขารู้เลยอ่ะนักเตะทุกคนในในสนามเขาอ่ะ คือปาเต้ได้บอลปุ๊บดูความนิ่งของเขาครับจ่ายบอลง่ายๆสบายๆแต่แกะเพรสของเชลซีได้หมดเลย แต่เชลซีกลับกันพอเชลซีได้ครองบอลปุ๊บยืนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนยืนเป็นตอไม้ไม่รู้จะขยับไปไงไม่รู้ไงครับคือไม่รู้จะขยับไงต่อ ก็เลยวนกันอยู่อย่างนั้นอ่ะจนอาร์เซนอลเฮ้ยเชลซีครองบอลนานเกินไปแล้ววิ่งเข้าไปแย่งเลยนะครับ เห็นสังเกตไหมครับบูกาโยซาก้าหรือกาเบรียลเชซุสได้บอลเชลซีลุมกี่คนก็แย่งบอลไม่ได้สักที แต่เชลซีเวลาครองบอลง่ายเลยครับลอฟตัสชิกได้บอล กูคูเรย่าได้บอลเหมือนตื่นสนามอ่ะเหมือนเกรงเหมือนเล่นแบบ คือเกรงไปหมดอ่ะ ตื่นเต้นหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะนะครับเล่นไม่เป็นธรรมชาติเลย ไม้แข็งทื่อๆยืนกัน ก็ไม่แปลกครับที่ถ้าเกมนี้เชลซีจะแพ้ผมก็เลยไม่แปลกใจ แล้วก็ คนที่เขาด่าวิพากษ์วิจารณ์ด่าพอตเตอร์เอาคนนู้นคนนี้ปล่อยเขาเลยครับ ส่วนผมเองผมรู้อยู่แล้วไงว่ารู้ทีมดีว่าแบบทีมนี้มันไม่พร้อมอ่ะ คือคุณจะไปสู้อะไรกับเขา อย่างเกมหน้าเจอกับนิวคาสเซิลเล่นคล้ายๆกันเลยครับเล่น สี่ สาม สาม อย่างนี้เหมือนกัน เชลซียังไงผมว่ายังไงเชลซีก็จะหลังสี่แน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเบนชิเวลไม่อยู่ยังไงคูคูเรย่าต้องเล่นแบ็กซ้ายอยู่แล้วนะครับ ไม่มีทางอ่ะหรือถ้าจะเล่นหลังสามก็คืออาจจะส่งชาโลบาซิลวา แล้วก็คูลิบารี่อะไรเงี้ยเล่นหลังสามนะครับแล้วก็วิงแบ็กซ้ายก็เป็นคูคูคูเรย่าวิงแบ็กขวายังไง เป็นผมคงก็ให้โอกาสเดฟนะถึงแม้บางเกมมันจะ เขาจะทำได้ดีบ้างหรือไม่ดีก็คือแต่มาตรฐานเขามีครับมาตรฐานคือเขายังคงความเป็นมาตรฐานไม่ได้ นะครับคือครึ่งแรกเนี่ยครูที่เห็นเด่นชัดเลยผมมองไปที่คูเรย่าเลยนะต่อให้เขาบอกว่าต่อให้หลายๆคนเขามองว่าคูคูเรย่าเนี่ยเล่นหมีดีเรื่องอย่างนี้หลุดตัวประกบเกมกันก่อนหลุดตัวประกบจริงๆก็ผมก็ว่าไปตามนั้นแต่เกมเนี่ยเออมันยังพอแบบว่าเออมันยังแบบเอาอยู่นะเอาบูกาโยซาก้าช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้อ่าโอเคมันยังพอมีในจุดตรงนี้บ้างที่มันพัฒนาที่มันยังที่มันดีขึ้นอ่ะ นะครับ จอร์จินโญ่วันนี้ผมไม่ด่าเขาอยู่แล้วครับ คุณเห็นวิธี สังเกตไหมครับสังเกตเลย คุณจะ เทียบเคียงกับนักเตะอาร์เซนอลคนหนึ่งกับเชลซีด้วยเนี่ยคุณต้องเอาโทมัสปาเตกับจอร์จินโญ่เทียบกันเพราะว่าโทมัสปาเตยืนข้างหลังเลยครับชาก้าเนี่ยกับมาร์ตินโอเดกาดทำเกมร่วมกันข้างบนสองคนเลยส่วนปีกซ้ายก็บูกาโยเอ่อปีกขวาบูกาโยซาก้าปีกปีกซ้ายก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่หน้าเป้าก็เป็นเชซุสอะไรเงี้ยคือคุณต้องเทียบอย่างนั้นครับ กองกลาง PremierLeague มันต้องเป็นกองกลางแบบโทมัสปาเตหรือโรดี้ หรืออย่างพวกคาเซมิโร่นิ่งๆอย่างนั้นอ่ะ กองกลางต้องแบบนั้นที่ คือคุณโอเคได้ถ้าคุณทีมดีพอถ้าอยากจะมี holding นะ แต่คือ holding ต้องเป็นแบบรับได้ด้วยเปิดเกมได้ด้วยมันต้องครบเครื่องอย่างนั้นอ่ะ มันถึงจะอยู่รอดในเกม PremierLeague ได้ถ้าคุณมี holding อย่างจอร์จินโญ่ผมว่าเอาไปเล่นในลีกลาลิกาสเปนอ่ะ ลุ่งแน่นอน เล่นในอิตาลีรุ่งแน่นอนเล่นในเปไปปารีสแซงต์แชร์แมงหรือทีมอะไรกันในบอลฝรั่งเศสรุ่งแน่นอน เพราะว่า พวกนั้นนะเขาเป็นจังหวะเกมเป็น position เกมไม่ได้เป็น ไม่ได้เน้นเรื่องกายภาพ ส่วน PremierLeague เนี่ยมันเอาทั้งสมองด้วยแล้วก็กายภาพด้วย เห็นไหมครับนักเตะทุกคนที่เวลาเล่นแดนกลางของไม่ว่าจะทีมไหนก็แล้วแต่ใน PremierLeague อ่ะ มักจะ คือโค้ชจะมองเรื่องสรีระก่อนเลยเป็นอันดับแรกดีไม่ดียังไงแต่เอาสรีระกับ ความแข็งแกร่งของนักเตะไว้ก่อน ส่วนเชลซีกองกลางตรงกลางมันเป็นใครอ่ะดูครับโควาซิชตัวก็เล็กแต่เอาแต่เอาตัวรอดจากการ pressing ได้ดี จอร์จินโญ่ตัวก็บางไปจะบังบอลแต่ละทีเนี่ยลุ้นแล้วลุ้นอีกว่าจะเสียบอลหรือเปล่าแต่เกมวันนี้เขาทำได้เต็มที่ของเขาแล้วไง ก็เลยไม่ต้องวิจารณ์อะไรเขาเลยครับวันนี้จอร์จินโญ่คือเขาทำตามประสิทธิภาพเขาแล้วที่เขามีอยู่แล้วอะ ด้วยวัยสามสิบอะและตัวก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรของบอลไม่ได้แบบ ทะมัดทะแมงแข็งแกร่งแบบ คือกูเอาอยู่อะไรเนี่ยวันนี้โทมัสปาเต้คนเดียวก็ทำให้เชลซีเวลาไล่เพชรก็อยู่หมัดแล้วครับเพื่อนลงมาเชื่อม แล้วก็ไม่ต้องขยับตัวแต่เพื่อนขยับไปแทนแค่นั้นเองครับ อาร์เซนอลเขาใช้ ด้วยกับการที่เขาบ่มเพาะมาแล้วเขาเล่นกันได้ดีอยู่แล้ว เขารู้ไงว่าพอ กูได้บอลปุ๊บเพื่อนเขาจะอยู่ตรงนี้เลยทันทีเขาจะไม่ต้องคือเวลาส่งบอลแทบจะไม่ต้องมองก็ได้ส่งไปตามสัญชาตญาณส่งไปตามที่ การซ้อมมาอยู่แล้วไง เนี่ยครับแค่นี้เลย แค่นี้เกมมันก็ไหลลื่นแล้ว ครึ่งแรกสังเกตไหมครับซินเชนโก้อยู่ตรงไหนครับเพื่อนๆผมทายมาดิลองคอมเมนต์มาเลย ซินเชนโก้อยู่ตรงไหน เห็นไหมครับ หุบมาตรงกลาง ไม่ได้อยู่แบ็กซ้ายจ๋าๆเหมือนคูคูเรย่าอย่างเรานะ คือเขาหุบเข้ามาตรงกลางด้วยบางทีมารับบอลจากกองหลัง มาเชื่อมเกมยืนเชื่อมบอลกับโทมัสปาเตข้างหน้าทั้งโอ้โหทั้งชาก้าโอเดกาดขึ้นไปเลยครับ ห้าคน หกคนได้ซ้ำถ้าเบนไวท์เติมขึ้นไปวันนี้เบนไวท์ทางขวาครึ่งแรกนี่เติม สนุกเลยอะนะครับ แต่ยังดีที่เชลซียังเอาอยู่ครึ่งแรกในสอบผ่านสำหรับผมนะในเรื่องเกมรับแต่ครึ่งหลังเนี่ย ติดประมาทไปด้วย นะครับจุดเริ่มต้นที่เสียประตูก็ผิดพลาดของซิวาที่ จะส่งบอลแต่กาเบรียลเชซุสไปแย่งแล้วก็เสียเตะมุมอะนะครับก็ต้องผิดพลาดก็ต้องมองตรงนั้นด้วยว่าเออเราผิดพลาดอะไรแล้วก็พูดไปตามนั้นไม่ได้ตำหนิเตียโกซิวาโดยตรงอะไรนะว่าเขาไม่ดีเลยแต่ทุกคือโดยรวมเขาดีอยู่แล้วแต่มัน คือเกมใหญ่แบบเนี้ยคุณพลาดไม่ได้ไง คุณต้องเล่นแบบชัวร์เล่นแบบเก็บรายละเอียดไว้หมดเลย นะครับทุกจังหวะทุก ทุกจังหวะการเล่นเลยทุกนาทีด้วย มีสมาธิตลอดเนี่ยนะครับเมอไม่ได้เลย และขึ้นเกมก็ไม่ได้ด้วยวันนี้เชลซี สังเกตง่ายเลยครับแล้ววันนี้เห็นไหมครับผู้บรรยายยังพูดเลย แดนหน้าของเชลซีคนที่เงียบที่สุดก็คือโอบาเมยองนับสิครับว่าได้กี่ครั้งได้บอลอ่ะ ครึ่งแรกแทบจะนับโอกาสได้เลยว่าจะได้บอลกี่ครั้งอ่ะนับนิ้วครับ ไปเทียบกับเชซุสของอาร์เซนอลได้บอลกี่ครั้งครับ ข้างหน้าเขามีส่วนร่วมเป็นกองหน้าที่แบบ ฉีกออกไปเล่นด้านข้างไง เนี่ย แล้วก็ เวลาครอบครองบอลก็ครอบครองบอลเหนียวแน่นด้วย ชาโลบาเอาบอลจากเชซุสแทบจะไม่ได้เลย นะครับ นักเตะอาร์เซนอลแต่ละคนมัน คือเนี่ยมันเป็นทีมที่พร้อมลุ้นแชมป์แล้วอ่ะนะครับแต่จะได้ไม่ได้เนี่ยไม่รู้นะ นะครับเพราะว่าแมนซิตี้ก็เป็น ก้างขวางคอที่ชิ้นโตมากนะครับ นะที่ยิ่งฮาแลนด์โอ้โหและดูเกมเมื่อวานที่ เฉือนฟูลแลมได้เนี่ย ทีมลุ้นแชมป์มันต้องมีแบบนี้ครับแต่เชลซีพร้อมไหมมันไม่พร้อมเลยอยู่แล้วครับ ไม่ต้องพูดครับเรื่องลุ้นแชมป์ เปิดฤดูกาลมาเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลย นะครับทีมเรามันยังไม่พร้อมอะไรขนาดนั้น ดีที่สุดคือฤดูกาลที่แล้วตอนที่ทูเคิลคุมแต่ว่าสุดท้ายมันก็ตกมาตายตรงที่ว่าเราตัวเจ็บ เห็นไหมปัจจัยมันเยอะเห็นไหมครับการจะเป็นแชมป์ลีกเนี่ย ระยะทางมันไกลเห็นไหมครับคุณยังมีโอกาสแก้ตัวนะแต่บอลถ้วยมันไม่มีโอกาสไง เดี๋ยวเจอซิตี้ผมภาวนาให้ตกรอบไปเลยก็ได้นะเพราะว่า บอลถ้วยมันจะได้เหลือน้อยๆสมาธิมันจะได้แบบมีเวลาในการทำ ประชุมทีมได้เยอะขึ้นหน่อยไม่ต้องมีโปรแกรมมาแทรกอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าตกรอบเนี่ยผมเฉยๆเลยนะครับ ในเกมกลางสัปดาห์นี้จะเจอกับแมนซิตี้อ่ะแล้วไปเยือนเขาด้วยไงก็ คือถ้าแมนซิตี้จัดหนักเตรียมตัวแพ้ได้เลยนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรเลยเปิดเกมมาปุ๊บก็ดูให้ครบเก้าสิบนาทีคือมันแพ้อยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องโลกสวยว่าเอ้ยยังไม่ลงเล่นเลยจะจะเอาจะจะบอกว่าทีมแพ้แล้วด้วย คุณดูสภาพแล้วกันอ่ะ คุณแค่ดูเลยเกมวันเนี้ยแค่อาร์เซนอลเนี่ย นี่เขาจบไม่คมเองนะ บางจังหวะอะไรเงี้ย ถ้าเขามาแบบ top form ยิงแม่นๆทุกคนซาก้าฟอร์มดีแบบเลี้ยงคูเรย่าผ่าน เหมือน เหมือนสี่แยกไฟแดงอ่ะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอย่างเงี้ย เออถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ วันนี้ไม่ใช่โดนแค่หนึ่งศูนย์แน่นอนแต่กลายว่ามันจะโดนมากกว่านี้ครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเกมกลางสัปดาห์แมนซิตี้จัดทัพแบบผสมผสานผสมแบบมีดาวรุ่งบ้างอะไรบ้างใช้กองหน้าเป็นเอ่ออาวาเลสอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่แน่อาจจะแบบพอสู้ได้บ้างแต่ถึงจะชนะไหมมันก็ คือถ้าชนะเนี่ยคือเชลซีมันต้อง top form จริงๆแล้ววันนั้นดวงดีด้วย อ่ามีโชคไงประมาณเนี้ยนะครับผมจึงชนะแต่ถ้าจะเอาโดยรวมเนี่ย ไปเทียบฟอร์มหรือ ทีมไปสู้กับเขาเนี่ยมัน มันโบมันบอกลำบากว่าจะเชลซีจะชนะนะมันมันพูดยากมากนะครับผมมันต้องยอมรับนะนะครับผมนะก็ โอเคไปว่ากันสเปซไปเล่นตัวจริงนะพูดไปแล้วนะผมด้านดีคือแบบ คือเรารับได้มือรับมือกับเกมรุกได้ดีไงนะครับ แต่ส่วนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปปรับกันอีกอะนะครับ โอเคไปดูรายชื่อครับที่พอตเตอร์ส่งมาก็เมนดี้ผู้สาวตัวแนวรับแบ็กโฟร์ครับคูคูเรยาซิลวาชาโลบาอัสปิเกต้าครับตรงกลางก็จอร์จินโญ่กับลอตตัสชีนะครับ วันนี้เหลือเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง จริงๆนะสำหรับเชลซีเพราะเหมือนฮาวเวสเมาส์สเตอร์ลิงจะยืนอยู่ข้างหลังโอบาเมยองนะครับผมแล้วก็ ตัวรุกเมสันเมาส์ฮาวเวสสเตอร์ลิงแล้วหน้าเป้าเป็นโอบาเมยองนะครับผมสำรองเนี่ยวันนี้ใช้ สี่โควต้านะครับก็โบย่าครับแทนโอบาเมยองนะครับผม ไคฮาวเวสอ่าคอนเนอร์กาลเกอร์แทนไคฮาวเวสพูลิซิกแทนเมสันเมาส์แล้วก็โควาซิกแทนรูเบนลอฟตัสชีกนะครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลอฟตัสอ่าโควาซิกเนี่ยเขา ไม่พร้อมหรือยังไงนะหรือความฟิตไม่ถึงที่จะเป็นตัวจริงหรือไงไม่รู้นะครับผมแต่ว่า เจ้าตัวลงมามันก็ เชลซีก็ต้องตั้งรับอ่ะมันไม่ได้มีโอกาสที่ได้บุกอะไรเงี้ยนะครับผม นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใน ส่วนของผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับผมไปดูสถิติหลังเกมแล้วก็ เชลซียิงไปห้าครั้งเข้ากรอบหนึ่งเองครับผมส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเห็นไหมครับคือเขายิงทิ้งยิงขว้างไปเยอะนะ ทั้งมาร์ติเนลลี่ทั้งเชซุสทั้ง คนอื่นๆอ่ะ ยิงทิ้งยิงขว้างไปเยอะนะครับแต่เชลซีที่เสียประตูคือมันเป็นจังหวะ อย่างนั้นอ่ะนะครับผมแบบ มันไม่นึกไม่ฝันอ่ะบอลมัน มันผ่านมาหมดเลยอ่ะนะครับเสียจังหวะเมนดี้ก็แบบเสียจังหวะไปด้วยไม่มีใครเข้าถึงบอลแล้วก็มันมาตรงที่แบบมากาเยสคือเขาขยันคือวิ่งไปรอเลย แล้วก็จิ้มบอลเข้าไปนะครับผมนะก็ตามนั้นนะครับผมในเกมนี้ก็ครองบอลไปแค่ สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยิงห้าครั้งเข้ากรอบหนึ่ง สัมผัสบอลไปห้าร้อยยี่สิบสี่ครั้งผ่านบอลไปสามร้อยห้าสิบสองครั้งนะครับวันนี้ ใบเหลืองว่อนเลยครับเชลซี โอบาเมยอง อัสปิเกต้าชาโลบากาลาเกอร์สเตอร์ลิงนะครับผมว่อนเลยครับวันนี้ห้าใบนะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับหลังเกมนะก็ ผมพูดไปหมดแล้วนะครับผมมัน มันต้องมันเป็นเกมที่ต้องยอมรับสภาพนะครับผมว่าเราสู้ไม่ได้ทั้งแท็กติกทั้งสภาพจิตใจแล้วก็รูปเกมนะครับคือรูปเกมเราสู้ไม่ได้จริงๆนะครับอาร์เซนอลคุมไว้หมดทุกอย่าง เราอาจจะมีตอบโต้ได้บ้างแต่ จ่าๆคือในครึ่งแรกครึ่งหลังไม่ค่อยมีนะครับผมนะน้อยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสลับหลังเกมกับอาร์เซนอลนะครับยังไงก็ ติดตามครับเดี๋ยวเล่นอีกสองเกมแล้วก็พักเป็นบอลโลกนะครับผมก็ เรามาว่ากันว่าเราจะ จบยังไงนะครับผมถ้า ถ้าชนะ นิวคาสเซิลได้เนี่ยก่อนมันก็จะโอเคนะครับผมมันก็ อาจจะชโลมใจไว้ได้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับในช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวไว้พูดกันต่อครับใน หลังอ่าก่อนเกมแมนซิตี้กับเชลซีนะครับในบอลคาราบาวครับผมยังไงก็สำหรับวันนี้ครับในช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ